ชมพูปะโอ้โหหรือเป่ายิงเข้าไป
สวัสดีจ้า เมื่อนี้ยาสายป่านมา
เป่า เออกัดแขวอุ้ยลูกออกสนามจังว่ากันไหม
ซอยดาวอยู่บ้านนาซ่อมจ้ะหน้าบุญบุญจุดจีนเพิ่นค่ะเพิ่นจัดงานประจำปีจุด
มาดูครับฝาโยนครับตอนนี้
ขอรางวัลใหญ่นะคะ
เบิ่งดู เอาเลยมงแล้วบอลหรือยิงไปไอ้
นี่จ้ะ
ไป
ร้อยหนึ่ง
ออกไปซ้ำโอ้ใจอีกหน่อยนึง
เมื่อสีได้ยังไม่ได้
ชมพู โยนเข้าไปครับตอนนี้ลิเวอร์พูลยิงหรือเปล่ายิงหรือโจยิงหรือโจโอ้ย
ค่ะ มีมีฟุตบอลพร้อมจ้ะพี่น้อง
ตกใจหน่อยนึงบ่เป็นหยังคะหัวไว้
หมอลำขนาดยังเกาะขนาดยังเกาะหมอลำ
อืมเบอร์สิบเจ็ด
แสนแปด
กองหน้า
ขนาดแสนแปดหมอลำใหญ่เลยนะหมอลำใหญ่พี่น้อง
อันมันไผหิวน้ำกับเปลี่ยนเวลาบาทเนี่ย
ขนาดแสนแปด ที่วัดบ้านนาซ่อม
กรรมการบอกหนึ่งหนึ่งนะครับ
ตำบล ท่าเรือจ้ะนี่ค่ะ
อันตอนนี้นะครับไอ้
อันนี้จะเป็นโรงทาน
ผู้ไอ้ประสานงานเรื่องการสนับสนุนลูกการยิงนะครับหนึ่งหนึ่งเพิ่นกำลังคิดว่าเพิ่นจะเพิ่มให้อีกหรือไปไหนหรือยิงจะโทษหรืออะไรเพิ่นกำลังเคลียร์กันอยู่หรือว่าเอาหนึ่งหนึ่งแจกกันพูละร้อยเลยพอถามทีมงานซะก่อน
ล้วงไหการกุศล ภายนาซ่อมบัตรละยี่สิบบาทจ้ะ ได้ยังคุณแม่หันฮะ ได้ยังบา
แม่เพิ่นสิพากันเมื่อ
เออ ว่าจะโดนบ่
โดนเติบแล้วนี่
เออ
ก็ได้เสียง
อ่ะคุณพี่พลบ่
ครับ
น้าแม่พลถามมาแม่ฮะ
ตอนนี้ผลสกอร์หนึ่งหนึ่ง
สิไพกินลงทาน
ตอนนี้แจ้งอำนวยการนะครับ หมู่ หมู่สามนะครับ
สองสาม
ชนะ หมู่สามแยก
สี่ห้าจ้า
หมู่สี่
อ่ะรุ่นนะคะ ได้อะไร
ใช่สามแยก
มีอะไรบ้าง มีระแบงไล่ไหมคะ
ถ้าชิงก็คือจะให้เตะจุดโทษ
อ่ะ งานได้ติ๊บเขาติ๊บเขาใส่บาทแล้วบัด
โอเคไหม ถ้า
กล่อง
ขอผู้จัดการ
ให้แล้วติ๊บเขาอะ
ใครตัวพอดีใส่บาตร
เออ อืม จ้าหน่วยนั่นล่ะ อืมติ๊บเข่าบาทหลายหน่วยแล้ว
บ่มันหน่วยพอดีงามมันยังคู่หลายหั่นนะ
อ่าได้ ได้ติ๊บเข่า
ได้ติ๊บข้าวพร้อมหั่นเดิติ๊บข้าวงามอยู่หั่นดิ
เออ ไม่อันนี้คักได้มันอุ่น
เออ ไม่ค่า
ไม่ค่ะ
ไม่ค่าอัน
ของก็มีเด้
บ่บ่อยากได้ของ
ของก็มี
บ่ได้แต่เขียงหั่นกับอันนั้น
นี่ค่ะ
ครับสรุปนะครับ
ถุงเท้าใจหนาว
ผู้ผู้ที่ชนะนะครับ
อี ดีจ้ารางวัล ได้ติ๊บเข่าจ้ะพี่น้องจ้ะยาจะป่าได้ติ๊บ เสื้อก็มีนะคะ แล้วก็เก้า นึกว่ารถหมอลำรถขายของรถขายอันนี้เนาะ งามเนี่ยค่ะกระเป๋าสามสิบเก้าบาท
ตอนนี้นะครับ กองอำนวยการนะครับ ยิงลูกโทษตามปกตินะครับกำลังหาสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับ
รถระบาตำมังหุงค่ะเอาเบังดูนี่ได้ติ๊บเข่านี่
ข้าวเหนียวว่ามาแม่
คนนี้เอาหยางซอยดาวได้ติ๊บเข่านี่
กลุ่มตัวละยี่สิบบาทที่เอาซ้ำไหน
ร้อยหนึ่งได้ขนมพร้อม ผู้ชายเล็กตำมะละกอโคกใหญ่ ๆ
ปวดแขนแล้วนี่
ตำได้เศร้าเขาบอก
เออ
ลงทานตำมะฮุงเพิ่นค่ะ
เดี๋ยวน้อยได้กินบ่เนาะ
ในตอนนี้นะครับก็มี
มันบ่
ผู้ใจบุญนะครับมาร่วมบุญร่วมทานนะครับกับพี่น้องชาวบ้านนาซองเฮามีนางสาวจินตนาวชุมนะครับ
เอ อ หาจักถ้วยได้เด้อ เอาตำมะฮุ่งไปกินก่อน
หรือว่ามาดามน้องนะครับมาป้อนบาทสวรรค์นะครับเป็นจำนวน
เออ เอานี่ปะ
ไว้ตีเดี๋ยวจะสะดุด
ลงทานข้าวจี่ก็มีค่ะอะ
บ้านนี่
เจ้าหัน
ส่งผู้จัดการทีมมาครับ
เพิ่นใส่ให้แปลบอกฮุงไม่เพิ่น
ฟ้าชมพูครับ
บ่ฮุงอยู่ลงครัวมือเบิดบ่จักเหลียวลงครัวอยู่ไสคอ
เอ่อทุกท่านนะครับ
แล้วแหละนักกีฬา
สำหรับแม่บ้านนะครับสุภาพสตรีนะครับที่เตะฟุตบอลเสร็จแล้วนะครับ กลับบ้านไป
นี้
กรุณานวดน้ำมันมวยนะครับ
ป้อนบาทสวรรค์จ้ะ
ทุกท่านครับน้ำมันมวยระหว่างแข้งระหว่างขาและก็
อืม
ตอนเย็นต่อนะครับ
สวัสดีค่ะ
คณะแสนแปดนะครับ
นักกีฬา ได้ได้ที่
ต้องพร้อมนะครับ
เข่าจังลูกออกจังลูก
เราพบกันตอนเย็นนะครับ
ได้จังลูก
วันนี้เอาผู้จัดการทีมมาก่อนนะครับผู้จัดการทีมผู้จัดการทีมมาพบ
สอง สองต่อไหน สองต่อศูนย์
การอัดฉีดหน้ากองโดยการนะครับ
อ่าฮะ
อ่าคนคนผู้ชายนะครับผู้ชายเฮานะครับยก
ดีจ้าห่านหมอลำกำลังจะลงจ้ะพี่น้อง
ยกเสาประตูให้นะครับ เอาไปตั้งไปตะเวนตกอ่าตะเวนออก
ฟุตบอลแตะเสร็จแล้วสวัสดีจ้า
กุฏิเจ้าอาวาสเด้อ เอาใต้นะผู้ใด
นักกีฬาสองต่อเท่าไหร่สองต่อศูนย์บ่ <laughs> เอาแด่เมียมันคืองามแท้
คุณเจ้าอาวาสอะ
เมียคืองามแท้อะคุณน่ะ
แล้วแล้ว
อุ้ย ได้ที่เท่าไหร่
ขอบคุณท่านสอนวิสิตสอนพงษ์
<laughs>
นักภาคฟุตบอล
นี่จะเป็นกุด
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เวลา 13 นาฬิกาตรงนะครับพระสงฆ์นะครับจะเจริญพระพุทธมนต์อยู่ที่วัดทุ่งสว่างนะครับก็ให้พี่น้องนะครับคนเฒ่าคนแก่นะครับได้ออกมา
มีสอยดาวจ้า มาแต่สอยดาวแล้วกะบรรณซอมแล้วพี่น้องลัดซื้อผักน้ำยาย ผักสวนผักปลูกเอง
บัวเลย มีผัก
ผักอิหยัง
หอมป้อม มีผักกาดดอก
บ่
มีบักแตง
ผักบัวเลยถุงเท่าไหร่
ถุงละเศร้าจ้ะ
อันนั้นเด้อ มาละซาวมึงดูมะเขือเทศพี่น้องมะเขือเทศสิบบาทได้นี่
อืมเนี่ย
มันก็เสียชัดเจ้าเบิงอันยอดู
ปลูกได้
ถุงละสิบบาทบักเขือเทศนี่พี่น้องนี่สิบบาท อันนี้บักแตงบักแตงก็เศร้าบาทผักบัวเลยเท่าไหร่เศร้าบาทบ่
เก้าบาทจ้ะ
สิซื้อไปปลูก
อืม
อืม
นี่ดิ
นี่
มะเขือเทศ
เออ
ถุงละซาถุงละสิบบาทแตงเศร้า
บักแตงนี่ก็เศร้า อืม อันนี้ยอดบักอึยอดบักอึนี่จ้ะ
จ้า สิบบาทจ้า
อืมจะไปใส่ต้มน้ำจิ้มลูกชิ้น
เนี่ย
อืมเอาสองถุงก็ได้
สองถุงเลยเนาะ
เออไปไปบ่มไว้ถ้าใส่
แม่นมันงาม
เออ มันงามจ้ะอื้อหือเต็มรถเลย
เอาไหมนี่
ผักบัวเลยนำผักบัวเลยถุงหนึ่งจะไปปลูก มันปลูกมันเป็นผักบัวแบงมันบ่งาม
แม่น
บักบวบได้แล้ว
บัวเลย
บักบวบหั่นอืม นี่บักแตงข้าง บักแตงบ้านท่าเรือพี่น้อง
แตงพุ่นน่ะทั้งใต้พุ่นน่ะทั้งหอมป้อมผักชีมีเบิดเด้
เด้อ เอาออกมาบ่ได้ เพิ่นปลูกเองค่ะ นี่สลัด
อยู่ตลาดปากทาง
เห็นปะสลัดกรอบนั่นนี่เนาะ
ตลาดริมทางเด้อ
อืม
สลัดกรอบ
อืมผักเน่าก็มี
น้าก็มีสิบ
เออจะต้องติดซาเล้งคือข่อยหั่น
แหมมีซาเล้งก็ได้ขี่บ่เป็น
อืมขี่ซาเล้งมา
ขี่บ่เป็น มีซาเล้งอยู่
เป็นเท่าใดบัดนี้ไล่ดูสิ
ยี่สิบ อันนี้ยี่สิบเป็นหกสิบเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบนะจ้ะเจ็ดสิบบาทพี่น้องหาเมื่อ นี่ นี่เจ็ดสิบบาทเบิดนี่พี่น้องเอ้ย เต็มรถเลย นี่ค่ะเจ็ดสิบบาท อะ
แกนี่กันเลยแกนี่ลง
อะเจ็ดสิบ
มือก็ได้เด้มือ
จ้ะมือ โอ้โอ้โอ้เฮีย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 ใส่เหรอเฮียเข้าไปในกระสอบเออได้แล้ว
อืมนี่ได้แล้วได้แล้วขอบคุณค่ะ
จ้ะมื้อหน้าจะอุดหนุนใหม่
ริมทางเด้อ
ค่ะ
กำลังจะไปริมทาง
อยู่ใส่ นี่ค่ะแป้งเอาแป้งใส่ตำมะฮุงจ้ะลงตลาดแรงมาตานเนาะค่ะเนี่ยมือแต่งามๆเนาะ
ยำเหมือนแกงก็ไม่
หน่วยมาอือน้อยหน่วยมาอือน้อยพี่น้อง
แกงก็ไม่ไม่ใช่อันนี้ก็สิบบาท
อืมเอาบัวเลยเศร้าบาท ซื้อไปปลูก อยู่หน้าร้านพี่สาว
อืม
มาแต่สอยดาวแล้วก็จะกลับบ้าน แกงหน้ำใหม่เนาะ แกงหน้ำใหม่น้ำปูเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> แกงหน้ำใหม่เที่ยงพี่น้องเนี่ยใช้ป่านมาตั้งแต่บันซอมละ มาแต่สอยดาว ซื้อหน่อซื้อหน่อไม้ถุงมาสองมื้อแล้วแต่ ธ.ก.ส. แต่มื้อพู้นสิมาแกงเที่ยง ซื้อบักอือน้อยนำเพิ่นมาพร้อม ผู้ช่วยปานกำลังจัดการสิแกงเที่ยงกับข้าวหุง
ใส่เบิด
หือนี่จ้ะสอยดาวร้อยหนึ่งได้ติบข้าวแก้วน้ำแหน่ กระปุกแหน่พี่น้องกับขนม ถุงเท้าคู่หนึ่ง <laughs> นี่จ้ะร้อยหนึ่งซื้อบักแตงนำทางแค่แค่สิบบาทนี่พอซื้อพอซื้อมันบ่อึดแล้วยามนี้เนาะนี่สองถุงนี่ซาวบาทบักเขือเขือเขือเทศหน่อไม้ถุงซาวบาท ข้าวหุงจ้า สุกแล้วพี่น้อง。